เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเวลาเครียดเราถึงได้ปวดไหล่ ทำไมไม่ไปปวดปลายจมูกทำไมไม่ปวดคางทำไมไม่ปวดโหนกคิ้ว คลิปนี้มีคำตอบให้คุณค่ะ ความเครียดก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่ร่างกายคุณตอบสนองออกมาต่อเหตุการณ์บางอย่างที่คุณเจอ การตอบสนองของร่างกายนี้ก็เป็นไปเพื่อให้คุณมีชีวิตรอดค่ะ ดังนั้นโหมดการตอบสนองของร่างกายคุณก็จะเพื่อให้คุณสู้ หรือว่าให้คุณหนีไป ดังนั้นพลังงานในร่างกายคุณก็จะถูก generate ขึ้นมาเพื่อให้คุณตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้น ผลก็คือพลังงานทั้งหมดที่เก็บสะสมไว้ที่ร่างกายคุณไหลมารวมกัน เพื่อเตรียมพร้อมให้คุณสู้ หรือว่าให้คุณหนีไป ปัญหาคือเวลาคุณเครียด พอเวลาพลังงานมารวมกันเนี่ย คุณไม่มีช่องทางให้พลังงานนั้นออก ถ้าเป็นในมนุษย์หินยุคโบราณ เราก็คงจะสามารถถ่ายทอดพลังงานออกไปได้ด้วยการสู้ หรือไม่ก็วิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดนะคะ นั่นคือการตอบสนองของร่างกายและตัวคุณ เพื่อที่จะจัดการกับความเครียด หรือว่าสถานการณ์บางอย่างที่เป็นอันตรายกับตัวคุณ แต่ในปัจจุบันเราไม่สามารถวิ่งหนี หรือว่าเราไม่สามารถตั้นหน้าคนที่เราเกิดความเครียดได้ ดังนั้นพลังงานมันเลยถูกสะสมแล้วมารวมกันอยู่ที่ตรงบริเวณลำคอนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับจักระแหล่งรวมพลังงานในร่างกาย
ใครสนใจเรื่องจักระเม้นบอกกันหน่อยค่ะ เดี๋ยวแอนมาเล่าให้ฟัง
แต่คอนเซปต์ก็คือพลังงานที่มันถูก generate ขึ้นมา มาถูกตรงนี้ซึ่งเป็นตัวจักระ5ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การแสดงออกไป แต่มันไม่สามารถแสดงออกไปได้ มันก็เลยเหมือนเป็นพลังงานที่มาคั่ง มาค้าง แล้วมาเกาะ มาแปะอยู่ที่บริเวณไหล่ของคุณค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าความเครียดก็คือพลังงานอย่างหนึ่ง มันก็คือมวลพลังงานที่มันมาเกาะอยู่ตามไหล่คุณ ดังนั้นพอพลังงานมันมาเกาะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ stack ไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ มันก็เกิดเป็นมวลพลังงานขนาดมหึมา แล้วคิดสภาพว่าคุณก็แบกก้อนพลังงานนั้นเอาไว้ตลอดเวลา มันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้คุณปวดไหล่ค่ะ ดังนั้นความเครียดมันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งนะคะ มันไม่ใช่ของเรา เราก็สามารถจัดการเอาความเครียดนั้นออกไปได้เหมือนกัน เหมือนอย่างที่เราจัดการพลังงานออกไปจากร่างกายเรา แล้วเราจะทำยังไงดีเวลาเกิดความเครียด เริ่มจากการหายใจค่ะ เทคนิคการหายใจสิ่งนี้เรียกว่า box breathing ติดตามเทคนิค box breathing ได้ในคลิปต่อไปเลยค่ะ